สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมก็มีเลขปักหลักหน่วยบนครับ งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงคลิปให้กับสมาชิก ท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางเลขเด่นหลักหน่วยครับ จากสูตรที่ผมได้คำนวณนะครับ เพื่อหาตัวเด่นให้สมาชิก ดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการคิดสูตรหวยหาเลขเด่น ปักหลักหน่วยบนสรุปเลขแปดสูตรชนกัน เพื่อหาเลขตัวเด่นปักหลักหน่วยบน เป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้สติพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูสูตรการคำนวณหาเลขเด่นปักหลักหน่วยบนครับ ทั้งหมดมีด้วยกันวิธีการคิด การคำนวณมีทั้งหมดแปดสูตรนะครับ ในแปดสูตรนี้นะครับ เมื่อได้เลขสูตรที่ คำนวณนะครับ เลขเด่นตามสูตรคำนวณแล้วผมจะนำนับแต้มชนกันนะครับ ทั้งแปดสูตร เพื่อหาเลขตัวเด่นปักหลักหน่วยบนครับ มาดูการคิดการคำนวณในแต่ละสูตรนะครับ ผมจะนำเลข รางวัลที่หนึ่งซึ่งออกงวดล่าสุดครับ คืองวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ มาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณ ในแต่ละสูตรครับ มาดูสูตรที่หนึ่งครับ สูตรที่หนึ่งให้นำหลักแสนบวกหลักหน่วยบนบวกเลขคงที่คือเก้าครับ หลักแสนคือเลขหกครับ หลักหน่วยบนคือเลขหนึ่งครับ บวกเลขคงที่คือเก้าครับ เท่ากับหกบวกหนึ่งบวกเก้าครับ ในสูตรที่ หนึ่งครับ แสนบวกหน่วยบนบวกเก้าเท่ากับหกบวกหนึ่งบวกเก้า หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเท่ากับสิบหกครับ ได้สิบหก หกตัวหลังแล้วทำสูตรครับ ได้หกก็บวกจากเลขหกเพิ่มขึ้นไปนะครับ ให้ได้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ นี่คือสูตรที่หนึ่งครับ ต่อไปสูตรที่สองครับ ให้นำหลักแสนบวกหลักพันบวกหลักหน่วยบนครับ หลักแสนรางวัลที่หนึ่งคือหกครับ บวกหลักพันคือหนึ่งครับ บวกหลักหน่วยบนคือหนึ่งครับ เท่ากับหกบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ ในสูตรที่สองครับ แสนบวกพันบวกหน่วยบนเท่ากับ หกบวกหนึ่งบวกหนึ่ง หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดครับ เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดครับ ได้เลขแปดทำสูตรเลยครับ ได้แปดก็บวกจากเลขแปดเพิ่มขึ้นไป ให้ได้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับ นี่คือสูตรที่สองครับต่อไปสูตรที่สามครับ ให้นำหลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักหน่วยบนครับหลักพันรางวัลที่หนึ่งก็คือ หนึ่งครับบวกหลักร้อยคือแปดครับบวกหลักหน่วยบนคือหนึ่งครับเท่ากับแปด หนึ่งบวกแปดบวกหนึ่งนะครับในสูตรที่ สามครับพันบวกร้อยบวกหน่วยบนเท่ากับหนึ่งบวกแปดบวกหนึ่ง หนึ่ง แปดเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบเอาศูนย์ตัวหลังครับ ได้สิบเอาศูนย์ตัวหลังเป็นเลขทำสูตรครับได้ศูนย์ก็บวกจากเลขศูนย์เพิ่มขึ้นไปครับ อันนี้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับนี่คือสูตรที่ สามครับต่อไปสูตรที่สี่ครับสูตรที่สี่ให้นำหลักสิบ บวกหลักหน่วยบนบวกเลขคงที่คือสามครับหลักสิบนะครับคือหกครับบวกหน่วยบนคือหนึ่งครับบวกเลขคงที่คือสามเท่ากับหกบวกหนึ่งบวกสามครับในสูตรที่สี่ครับ สิบบวกหน่วยบนบวกสามเท่ากับหกบวกหนึ่งบวกสาม หกบวกหนึ่งครับเจ็ด เจ็ดบวกสามเท่ากับสิบครับเอาศูนย์ตัวหลังทำสูตรครับ ได้ศูนย์ก็บวกจากเลขศูนย์เพิ่มขึ้นไปนะครับให้ได้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับนี่คือสูตรที่สี่ครับ ต่อไปสูตรที่ห้าครับให้นำหลักร้อยบวกหลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างครับ หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งก็คือแปดครับบวกหลักหน่วยบนคือหนึ่งครับบวกหลักสิบล่างก็คือหนึ่งครับเท่ากับแปดบวกหนึ่งบวกหนึ่งครับในสูตรที่ ห้าครับร้อยบวกหน่วยบนบวกสิบล่างเท่ากับแปดบวกหนึ่งบวกหนึ่ง แปดบวกหนึ่งครับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบเอาศูนย์ตัวหลังครับ ศูนย์ตัวหลังได้ศูนย์ก็ บวกจากเลขศูนย์เพิ่มขึ้นไปครับให้ได้เลขเก้าตัว เก้าหลักครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับ ต่อไปสูตรที่หกครับ สูตรที่หก ให้นำหลักสิบนะครับบวกหลักหน่วยบนบวกเลขคงที่คือเก้าครับหลักสิบ รางวัลที่หนึ่งคือหกครับบวกหลักหน่วยบนคือหนึ่งครับบวกเลขที่คือเก้าเท่ากับหกบวกหนึ่งบวกเก้าครับในสูตรที่ หกครับสิบ บวกหน่วยบนบวกเก้าเท่ากับหกบวกหนึ่งบวกเก้า หกบวกหนึ่งกับเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเท่ากับสิบหกครับ ได้สิบหก หกตัวหลังทำสูตรครับบวกจากเลขหกเพิ่มขึ้นไปให้ได้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับนี่คือสูตรที่หกครับ ต่อไปสูตรที่เจ็ดครับให้นำหลักสิบบวกหลักหน่วย บวกหลักหน่วยนะครับบวกหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างครับ หลักสิบรางวัลที่หนึ่งคือหกครับบวกหลักหน่วยคือหนึ่งครับบวกหลักสิบล่างคือหนึ่งครับบวกหลักหน่วยล่างคือเจ็ดครับเท่ากับหกบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกเจ็ดครับ ในสูตรที่ ในสูตรที่เจ็ดครับสิบบวกหน่วยบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างเท่ากับหกบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกเจ็ด หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับสิบห้าครับได้สิบห้าเอาห้าตัวหลัง ทำสูตรครับได้สิบห้าครับห้าตัวหลังทำสูตรก็บวกจากเลขห้าเพิ่มขึ้นไปให้ได้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามครับนี่คือสูตรที่เจ็ดครับ ต่อไปสูตรที่แปดครับสูตรที่แปดให้นำหลักแสนบวกหลักพันบวกหลักหน่วยล่างครับ หลักแสนรางวัลที่หนึ่งคือหกครับบวกหลักพันคือหนึ่งครับบวกหลักหน่วยล่างคือเจ็ดครับเท่ากับหกบวกหนึ่งบวกเจ็ดครับในสูตรที่ แปดครับในสูตรที่แปดพัน แสนบวกพันบวกหน่วยล่างเท่ากับหกบวกหนึ่งบวกเจ็ด หกบวกหนึ่งกับเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่ครับสิบสี่สี่ตัวหลังทำสูตรครับบวกจากเลขสี่เพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองครับ นี่คือสูตรที่แปดเมื่อได้เลขเด่นทั้งแปดสูตรนะครับสูตรการคำนวณก็จะสรุป เลขทั้งแปดสูตรชนกันนะครับเพื่อหาเลขตัวเด่นปักหลักหน่วยบนครับ มานับแต้มตั้งแต่เลขหนึ่งเลยครับเลขหนึ่งจะชนกี่สูตรครับถ้าเลขตัวไหน ชนทั้งแปดสูตรก็จะเป็นเลขเด่นครับถ้าไม่ครบแปดสูตรก็จะตัดออกครับ มานับตั้งแต่เลขหนึ่งครับจะชนกี่สูตรครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตรเจ็ดสูตรแปดสูตรครับเลขหนึ่งชนแปดสูตรเป็นตัวที่หนึ่งครับ เลขหนึ่งครับชนแปดสูตรครับต่อไปเลขสองครับ เลขสองหนึ่งสูตรสองสูตร สามสูตรสี่สูตรห้าสูตร หกสูตรเจ็ดสูตร แปดสูตรครับเลขสองชนแปดสูตรนะครับเลขสองครับ ชนแปดสูตรครับต่อไปเลขสามครับ นับแต้มเลขสามนะครับเลขสามหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตร หกสูตร เจ็ดสูตร สูตรที่แปดนี้ไม่มีเลขสามครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองไม่มีเลขสามครับข้ามไปเลยครับต่อไปเลขสี่ครับ ต่อไปเลขสี่ครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตร สูตรที่เจ็ดเลขสี่ไม่มีครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามไม่มีเลขสี่ครับ ต่อไปเลขห้าครับนับแต้มเลขห้าครับสูตรที่หนึ่งเลขห้าไม่มีครับ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ไม่มีเลขห้าครับข้ามมาเลยครับต่อไปเลขหกครับ เลขหกครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตร สี่สูตร ห้าสูตร หกสูตร เจ็ดสูตรแปดสูตรครับเลขหกชน แปดสูตรนะครับเป็นตัวที่สามครับเลขหกครับชนแปดสูตรครับ เลขตัวต่อไปครับเลขเจ็ดครับ เลขเจ็ดนะครับหนึ่งสูตร สูตรที่สองเลขเจ็ดไม่มีนะครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกไม่มีเลขเจ็ดครับข้ามไปเลยครับต่อไปเลขแปดครับ หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตร สี่สูตรห้าสูตรหกสูตรเจ็ดสูตรแปดสูตรครับเลขแปดแปดสูตรครับ เลขแปดนะครับแปดสูตรครับต่อไปเลขเก้าครับ เลขเก้านะครับหนึ่งสูตรสองสูตร สูตรที่สามเลขเก้าไม่มีเลยครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดไม่มีเลขเก้าข้ามมาเลยครับต่อไปเลขศูนย์ครับ หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตร หกสูตรเจ็ดสูตรแปดสูตรครับเลขศูนย์ชน แปดสูตรนะครับเลขศูนย์ครับชนแปดสูตรนะครับ สรุปเลขเด่นหลักหน่วยบนครับ จากสูตรที่คำนวณได้ทั้งแปดสูตรเลยครับ หลักการคิดกันของทั้งแปดสูตรนับแต้มสรุปเด่นชนกันนะครับได้เลขเด่นอยู่ที่ ชนแปดสูตรได้เลขเด่นอยู่ที่ห้าตัวครับมีเลขหนึ่ง เลขสองเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดครับหนึ่ง สอง หก เจ็ด แปดเป็นเลขเด่นหลักหน่วยครับนี่คือเลขสูตรครับ ในห้าตัวนี้นะครับทั้งหมดห้าตัวนะครับสรุปเด่นห้าตัว ห้าตัวด้วยกันครับ ในห้าตัวเลขเด่นนี้ผมเน้นนะครับเน้นไปที่ เลขแปดครับเน้นไปที่เลขแปดนะครับ ดึงเลขแปดวางตำแหน่งหลักหน่วยความน่าจะเป็นครับเน้นไปที่เลขแปดมากกว่าตัวอื่นครับนี่คือเลขสูตรนะครับ เลขสูตรที่ผมได้คำนวณแนวทางการคิดนะครับหาเลขเด่นให้สมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจครับจากการสรุปเลขเด่นหลักหน่วยทั้งหมด แปดสูตรครับได้เลขเด่น ห้าตัวครับสรุปชนเด่นห้าตัวหนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ครับ หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์แนวทางเน้นไปที่เลขแปดครับ มาลุ้นกันนะครับเลขแปดจะมาในตำแหน่งหลักหน่วยเลขท้ายสองตัว สามตัวของรางวัลที่หนึ่งหรือไม่ครับนี่คือข้อมูล แนวทางครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมก่อนตัดสินใจครับข้อมูลนี้เป็นเลขสูตรที่คำนวณเท่านั้นนะครับ จะเดินตามสูตรหรือไม่ก็ต้องมารอลุ้นกันครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ขอบคุณสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทาง หาเลขเด่นปักหลักหน่วยบนครับสรุปเลขแปดสูตรชนกันเพื่อหาตัวเด่น นำมาลงให้สมาชิก ดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆมาลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับ หวยสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านครับโชคดีทุกคนนะครับ ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อย หกสิบสี่เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ